สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2017 นะครับอยู่กับบาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับนักเตะอาร์เซนอลตัวหลักๆเนี่ยก็จะติดภารกิจรับใช้ทีมชาติกัน โดยเมื่อวานเนี่ยได้มีการอัปเดตผลงานของนักเตะอย่างมาร์ติน โอเดการ์ดนะครับว่าผ่านการทดสอบความฟิตลงช่วยทีมชาตินอร์เวย์นะครับในการไปเยือนคาซัคสถานซึ่งเจ้าตัวก็ผิดหวังนะครับที่ไม่สามารถช่วยให้ทีมเนี่ยเก็บ3แต้มได้แล้วก็ไม่สามารถจะระบุได้ชัดเจนว่าเป็นเพราะอะไรในขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากอดีตโค้ชทีมชาตินะครับว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆทั้งที่3เกมแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขายิงไปถึง7ประตูส่วน นักเตะคนอื่นๆของอาร์เซนอลอย่าง ดาบิดรายายาคุบคิวีออโทมัสปาเต ริคาโดคาลาเฟียรีแล้วก็วิลเลียมซาลิบานะครับก็ได้ลง สัมผัสเกมในนามทีมชาติของตัวเองนะครับผลงานก็ตามที่ได้รายงานไปที่น่าจะเป็นห่วงหน่อยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นริคาโดคาลาเฟียรีที่ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างเกมจนเล่นต่อไม่ไหวนะครับแล้วต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 71 แต่ว่ายังไงก็ตามหลังเกมทางผู้จัดการทีมชาติอิตาลีก็ได้อัปเดตเบื้องต้นนะครับว่านักเตะรายนี้เนี่ยดูจะไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็ด้วยทรัพยากรทีมแพทย์ของเขาเนี่ยเชื่อว่าทางคาลาเฟียรี่เนี่ยจะฟิตพอสำหรับการลงเล่นในเกมที่จะไปเยือนอิสราเอลในนัดต่อไปด้วยซ้ำนะครับส่วนทางฝั่งเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียโดยก็ไม่ได้มีการระบุถึงอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการชื่นชมผลงานของทีมชาติอิตาลีว่าเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นก็น่าจะ อนุมานได้ระดับหนึ่งนะครับว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกมีอาการบาดเจ็บอะไรที่รุนแรงจนน่าเป็นห่วงแล้วก็ประกอบกับลักษณะการโดนปุ่มสตั๊ดเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการเปิดปุ่มมาย่ำนะครับแต่เป็นการ ที่เดมเบเล่เนี่ยโดนสกัดตัวลอยเหมือนตีลังกามาแล้วก็เท้าของเดมเบเล่เนี่ยก็มาปักเข้าที่น่องของคาลาเฟียรี่ซึ่งดูจะไม่ได้มีน้ำหนักมากนักแต่ว่าด้วยความที่เป็นปุ่มสตั๊ดเนี่ยก็แน่นอนนะครับต้องรู้สึกเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาเอาล่ะในส่วนของเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีนักเตะอาร์เซนอลหลายรายที่ได้ลงทำการแข่งขันโดยโฟกัสก็น่าจะไปอยู่ที่เกมที่อังกฤษบุกไปเยือนสาธารณรัฐไอร์แลนด์ซึ่งก็เป็นทีมที่มีประเด็นเรื่องของ เชื้อชาติสัญชาติกันอยู่ระหว่างนักเตะในทีมชาติอังกฤษอย่างดีแคนไรซ์แล้วก็แจ็คกรีลิชซึ่งก็เคยเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ในระดับเยาวชนไรซ์เองเนี่ยก็เคยเล่นให้กับสาธารณรัฐไอร์แลนด์แต่ว่าท้ายที่สุดก่อนที่จะได้ลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการเจ้าตัวก็ตัดสินใจเปลี่ยนมารับใช้ทีมชาติอังกฤษซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็โดนโห่อยู่อย่างหนักนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ดูเหมือนว่าจะใช้เสียงโห่เหล่านั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันนะครับให้ทำผลงานได้ดีระดับ 4-5 ดาวโดยเป็นคนที่ยิงประตูได้เองแล้วก็แอสซิสต์ให้กับแจ็คกรีลิชด้วยนะครับในส่วนประตูที่เจ้าตัวยิงได้เนี่ยก็เป็นลูกที่เก็บตกมาจากที่แฮร์รี่เคนเนี่ยโดนผู้เล่นของไอร์แลนด์เข้ามาสกัดบอลมันก็กระดอนมาเข้าทางของดีแคนไรซ์ซึ่งจริงๆก็ต้องชมดีแคนไรซ์ด้วยที่ไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับซึ่งการอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของนักเตะเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสะท้อนถึงความเข้าใจเกมการอ่านเกมว่ามีโอกาสที่ดีอยู่ตรงไหนนะครับในการที่จะทำประตูแล้วเจ้าตัวก็ใช้จังหวะนั้นได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับยิงหนีมือผู้รักษาประตูเข้าประตูของไอร์แลนด์ให้อังกฤษเนี่ยนำเป็น1-0 จริงๆไอร์แลนด์ก็มีโอกาสอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าพวกเขาเองเนี่ยขาดความเฉียบคมมี2จังหวะเน้นๆที่พวกเขาได้มีโอกาสทำประตูโดยในช่วง5นาทีแรกมีจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยหม่งสกัดนะครับแล้วบอลไปเข้าทางผู้เล่นไอร์แลนด์ที่โถมตัวเข้ามาหม่งแต่ว่าก็ดันหม่งไม่ดีเองนะครับไม่ได้ลุ้นในการทำประตูสักเท่าไหร่ส่วนอีกจังหวะหนึ่งก็เป็นจังหวะที่ไอร์แลนด์ได้ยิงนะครับในลักษณะที่คล้ายๆกับที่แจ็คกรีลิชได้ยิงแต่ว่าความเฉียบคมเนี่ยก็ต่างกันเยอะนะครับยังไงก็ตามรอยคีนอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็น อดีตนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไอร์แลนด์รอยคีนมองว่าอังกฤษเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับในครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยดูจะเล่นเพื่อตัวเองมากไปหน่อยนะครับแล้วก็ ฟอร์มการเล่นก็ดู แย่ลงนะครับในภาพรวม ส่วนคะแนนความสามารถของ ดีแคนไรซ์นะครับ 90 Minute เนี่ยได้ประเมินเอาไว้ที่9คะแนนนะครับซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับส่วนบุกโยซาก้าเพื่อนร่วมทีมจากอาร์เซนอลก็รับผิดชอบหน้าที่ตัวรุกฝั่งขวานะครับแล้วก็ได้มา7คะแนนก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวแต่ว่าน่าเสียดายโอกาสในช่วงท้ายเกมที่เจ้าตัวมีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มให้กับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ไปโดนเควินเคเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเนี่ยป้องกันเอาไว้ได้แต่ยังไงก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของสภาพร่างกายก็เป็นข่าวดีที่นักเตะตัวสำคัญของอาร์เซนอลทั้งหลายที่ผ่านการลงเล่นในทีมชาติในนัดแรกไปเนี่ยก็ ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆเพิ่มเติมมานะครับถ้ามีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งอย่างมาร์ติน โอเดการ์ดหรือว่าบุกโยซาก้าได้รับอาการบาดเจ็บไปนี่งานงอกแน่นอนนะครับเพราะว่านักเตะอย่างดีแคนไรซ์เนี่ยก็จะโดนแบนในนัดที่จะต้องออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนะครับส่วนนักเตะอย่างมิเกลเมริโนที่ได้มาในตลาดซัมเมอร์นี้ก็ได้รับอาการบาดเจ็บจากการซ้อมใน session แรกไปซะอย่างนั้นนะครับโดยจากการปะทะกับกาเบรียล มากัลเยสแล้วก็ล้มลงโดนมากัลเยสล้มลงมาทับอีกทีนึงพูดถึงกาเบรียล มากัลเยสนะครับเมื่อวานเจ้าตัวก็ลงเล่นทีมชาติบราซิลนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ทีมชาติบราซิลเนี่ยเอาชนะเอกวาดอร์ไปได้1-0นะครับแล้วก็มีช็อตที่เจ้าตัวเนี่ยเคลียร์ลูกยิงของเอกวาดอร์เนี่ยจากเส้นนะครับซึ่งก็ทำให้ได้รับคำชื่นชมจากสื่อในท้องถิ่นแล้วก็ได้รับคะแนนความสามารถราวๆสัก8คะแนนนะครับจากคะแนนเต็ม10ส่วนคายฮาแวร์ตที่ลงเล่นให้กับทีมชาติเยอรมันเนี่ยก็เป็นตัวจริงนะครับในตำแหน่งหน้าต่ำและเยอรมนีก็เอาชนะฮังการีไปได้ถึง5-0นะครับฮาแวร์ตเองก็ทำได้ดีในการหาตำแหน่งแต่ว่าโชคอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่เพื่อนก็เลือกที่จะทำประตูเองบ้างอะไรบ้างก็ทำให้เขาเองก็พลาดโอกาสที่จะยิงประตูจากลูก open play แล้วก็มาชงเองกินเองนะครับจากการพยายามที่จะลากเลื้อยเข้าไปยิงประตูในกรอบเขตโทษแล้วก็โดนผู้เล่นของฮังการีเนี่ยสกัดล้มลงไปเจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาสังหารเป็นประตูที่5ให้กับทีมชาติเยอรมันเอาชนะฮังการีไป5-0นะครับส่วนยูเรียนทิมเบอร์เนี่ยก็ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับในการเปิดบ้านเอาชนะบอสเนียไป5-2นะครับโดยเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวลงไปในนาทีที่66นะครับนักเตะอาร์เซนอลอีกรายหนึ่งที่มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทีมชาติก็คืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับโดยลงไปแทนวิกเตอร์ซีแกนคอฟนะครับในนาทีที่81แต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยให้ยูเครนเนี่ยเก็บแต้มได้จากแอลเบเนียนะครับสุดท้ายแพ้แอลเบเนียไป1-2ถึงแม้ว่าจะได้ประตูขึ้นนำก่อนก็ตามซึ่งก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของซินเชนโกเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทั้งในนามทีมชาติแล้วก็ในส่วนของการเล่นให้กับอาร์เซนอลถึงแม้ว่าในช่วง pre-season เนี่ยเจ้าตัวจะโชว์ผลงานได้น่าสนใจก็ตามแต่ว่าใน การเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยดูว่าจะ ค่อนข้างยากนะครับใจก็เชียร์ให้เจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์กับอาร์เซนอลบ้างนะครับโดยก็ต้องลุ้นว่าในเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยซินเชนโกจะได้รับบทบาทแบบไหนยังไงนะครับแต่เชื่อว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งแบ็กซ้ายเพราะว่าการต้องรับมือกับนักเตะที่มีความเร็วสูงของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยน่าจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับวิธีการเล่นของซินเชนโกสักเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ยังมีเกมทีมชาติให้พวกเราได้ติดตามลุ้นตามเชียร์เอาละในส่วนของโปรแกรมในนัดที่เหลือนะครับเรามาดูกันหน่อยว่าเหลือการแข่งขันฟุตบอลระดับชาติอีก มากน้อยขนาดไหนนะครับแข่งกันเมื่อไหร่กันบ้างก่อนที่เราจะได้กลับมาโฟกัสกับเกมพรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งหนึ่งโดยก็จะขอโฟกัสไปที่เกมการแข่งขันที่มีนักเตะอาร์เซนอลอยู่ในทีมกันละกันนะครับโดย ในคืนวันที่ 9 นี้นะครับฟุตบอลเนชั่นลีกเวลา 1:45 น.นะครับนอร์เวย์ของมาร์ติโนเดกาดเนี่ยก็จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออสเตรียฝรั่งเศสของ วิลเลียมซาลิบานะครับก็น่าจะต้องการ ได้แต้มจากเบรกทีมชาติครั้งนี้บ้างนะครับหลังจากที่แพ้ให้กับอิตาลีไป1-3 โดยพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เบลเยียมนอกจากนี้ในเวลาเดียวกันเนี่ยอิตาลีของริคาโด คาลาฟิออรีเนี่ยจะได้บุกไปเยือนอิสราเอลนะครับส่วนใน คืนวันที่ 10เนี่ยนะครับก็จะมีเนเธอร์แลนด์ของยูเรนทิมเบอร์นะครับซึ่งจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเยอรมนีซึ่งเรามีโอกาสจะได้เห็นไคฮาแวร์ตเนี่ยดวลฝีเท้ากับทางด้านยูเรนทิมเบอร์นะครับซึ่งก็น่าจะรู้ทางกันเป็นอย่างดีจากการซ้อมกันที่อาร์เซนอลซึ่งก็จะเล่นกันในเวลา 1:45 น.นะครับเช่นเดียวกับยูเครนของอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่จะได้บุกไปเยือนสาธารณรัฐเช็กนอกจากนี้ก็ยังมีอังกฤษของดิแคนไรซ์แล้วก็บูโยซาก้านะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟินแลนด์ซึ่งนั่นก็จะเป็น ค่ำคืนสุดท้ายนะครับที่เกมระดับทีมชาติในโซนยุโรปเนี่ยทำการแข่งขันแต่ว่าในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซน อเมริกาใต้เนี่ยยังมีบราซิลที่จะได้บุกไปเยือนปารากวัยนะครับแข่งขันกันในเช้าวันที่ 11 กันยายนเวลา 7:30 น.นะครับเอาละนั้นก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลระดับทีมชาติที่พวกเราน่าจะลุ้นให้จบๆไปนะครับแต่ว่าในเมื่อยังไงมันก็คงจะต้อง รออีก 5-6 วันนะครับกว่าที่จะได้ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ติดตามลุ้นตามเชียร์ทีมชาติของเหล่านักเตะอาร์เซนอลกันไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ